สวัสดีครับทุกคน มีคนถามผมเข้ามาใน inbox ครับว่า เขาจะรับมือกับความรู้สึกที่เขารู้สึกว่าหัวหน้าไม่รัก รู้สึกว่าหัวหน้ามีความรู้สึกที่ไม่ดีกับตัวเขาได้อย่างไร เพราะสิ่งเหล่านี้มันทำให้เขาเครียด หมดกำลังใจในการทำงานนะครับ และไม่อยากตื่นไปทำงานนะครับ ผมก็เลยมีเคล็ดลับดีๆ สี่ ข้อมาแชร์ให้ทุกท่านได้ทราบครับ ข้อแรกครับ ผมเชิญทุกท่านนะครับ ที่อาจจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ หรือมีคนมาปรึกษาเรื่องนี้ ลองจินตนาการครับว่าถ้าเรายังก้าวข้ามความรู้สึกนี้ไม่ได้ และยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ ในอีกสิบปีข้างหน้า เราเห็นตัวเองเป็นอย่างไร เราเห็นหน้าที่การทำงานของเราเป็นอย่างไร ครอบครัวที่รักเรา เขาเห็นเราอยู่ในสภาพเหล่านั้น เขารู้สึกอย่างไร และเราเองรู้สึกกับตัวเราเองนะครับ ในอีกสิบปีข้างหน้า รู้สึกอย่างไร และเคล็ดลับข้อที่สองครับ ผมชวนทุกท่านกลับมาอยู่กับปัจจุบันครับ แล้วถามตัวเองครับว่าเมื่อเรารู้สึกว่าหัวหน้าไม่รัก รู้สึกว่าหัวหน้ารู้สึกไม่ดีกับเรา เชิญถามตัวเองครับว่าแล้วเราอยากได้รับความรู้สึกอย่างไรกับหัวหน้า เราอยากให้หัวหน้ารู้สึกอย่างไรกับเรา ใช้เวลาตอบคำถามนี้นะครับ และเคล็ดลับข้อที่สามครับ ให้เราถามตัวเองครับว่า มีวิธีการใดบ้างที่เราจะพัฒนาตัวเอง พัฒนางาน พัฒนาความสัมพันธ์ เพื่อให้เราได้สิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะให้หัวหน้ารู้สึกดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องที่หัวหน้ารัก มีวิธีการใดบ้าง ข้อที่สี่ครับ เพื่อให้ได้รับผลลัพธ์ที่เร็วขึ้น เราสามารถปรึกษาเทคนิคดีๆนี้จากใครบ้าง หรือหาข้อมูลนะครับ ที่จะพัฒนาตัวเอง พัฒนางานจากแหล่งข้อมูลไหนได้บ้าง ผมเชื่อว่าถ้าทุกท่านทำตามเคล็ดลับทั้งสี่ข้อนี้ จะทำให้คุณเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น และจะทำให้คุณได้รับความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นความรักนะครับ จากหัวหน้างาน หรือความรู้สึกดีๆจากหัวหน้างาน นะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรใช้แล้วนะครับ ได้ผลลัพธ์เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เชิญแชร์ที่คอมเมนต์นะครับ หรือส่งข้อมูลมาที่ inbox ได้นะครับ และอยากให้ผมทำคลิปเรื่องใดต่อไปครับ สามารถกดคอมเมนต์นะครับ หรือส่ง inbox มาที่ผมได้นะครับ เชิญทุกท่านนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรับชมคลิปดีๆนะครับ ได้รวดเร็ว เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณครับ